สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong คลิปนี้เป็นคลิปที่จะสรุปว่าควรเลือกกินอย่างไร ด้วยภาษาที่ง่ายที่สุด ผมอยากให้ฟังให้ดี อาหารหลักห้าหมู่ที่ผมจะแนะนำเป็นสำหรับสายโลว์คาร์บ กินคาร์บน้อย เหมาะสำหรับสังคมในยุคปัจจุบัน อยู่ในออฟฟิศที่ไม่ค่อยได้ไปทำไร่ไถนา ออกแรงแบกหาม จะกินอย่างไรให้สุขภาพดี และคำว่าโลว์คาร์บที่ว่านี้มันมีหลายสเปกตรัม ก็คือมันมีหลายระดับ สุดขั้วที่สุดก็คือ carnivore กินแต่สัตว์อย่างเดียว และผมต้องย้ำว่าคำว่าสัตว์นี้ไม่ใช่แค่เนื้อสัตว์ หมายถึงเครื่องในสัตว์ ไข่ นม แม้กระทั่งน้ำผึ้ง ขณะที่สุดโต่งอีกข้างหนึ่งก็คือวีแกน ไม่แตะต้องสัตว์เลย แต่ยังกินเห็ด กินสาหร่าย กินยีสต์ จะว่าไปแล้วมันใกล้เคียงกับสัตว์มากกว่าพืช แต่เอาละวีแกนถือว่ามันเป็นพืช สำหรับอาหารที่ผมกินนั้นมีสัตว์ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีพืช สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเห็ดสาหร่ายประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเรียกตัวเองว่า omnivore ก็คือกินทั้งพืชกินทั้งสัตว์ และผมเชื่อว่า omnivore เนี่ยคือธรรมชาติของมนุษย์จริงๆ มนุษย์เป็นสัตว์ที่ถูกออกแบบมาให้กินทั้งพืชทั้งสัตว์ ไม่ใช่กินแต่อย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นคือความคิดของผม แต่สำหรับคนที่เป็นเบาหวานมานาน คนที่กินอาหารขยะมานาน มีแนวโน้มที่เขาควรจะกินสัตว์มากกว่าพืช เพราะว่าแบคทีเรียของเขาอาจจะถูกทำลายจนกระทั่งไม่สามารถย่อยพืชหลายชนิดได้ เขาจะรู้สึกดีขึ้นถ้าเกิดเขาได้กิน ซี ดี หรือ Carnivore Diet ทีนี้มาดูสายโลว์คาร์บ เริ่มจากภาพนี้ก่อน สิ่งที่คุณต้องตัดคืออะไร แน่นอนตัดคาร์บ ตัดแป้งขัดสี สำหรับผมเนี่ยผมยังกินมันม่วงญี่ปุ่นบ้างเป็นบางครั้ง ข้าวดำผมก็กินบ้างเป็นบางครั้ง ส่วนใครที่อยากจะกินข้าวขาว ผมแนะนำว่าให้นำข้าวขาวไปแช่เย็นสักคืนหนึ่ง ให้ glycemic index เนี่ยมันต่ำลงหน่อย มันจะไม่กระตุ้นน้ำตาล แต่ถ้าคุณอยากจะกินข้าวขาวหอมๆ คุณก็ควรจะรู้ตัวว่ามันคือเบาหวาน คุณกินเบาหวานเข้าไป และอย่าบ่นว่าทำไมเบาหวานไม่หาย คนแค่มีน้ำตาลสูงเกิน แปดสิบ มิลลิกรัมต่อเดซิลิตร ก็คืออดมาแล้ว สิบ ชั่วโมงอ่ะ คุณแก่เร็วแล้ว และผมไม่อยากให้คุณแก่เร็ว เชื่อเถอะครับ ตัดแป้งขัดสีทั้งหมด ถ้าอยากจะกินเผือกมันพอได้ แต่ว่าอย่าเยอะและอย่าบ่อย โดยผมจะกินเฉพาะวันที่ออกกำลังกายเยอะๆ เดินป่ากับครอบครัว สิบ กิโลอย่างเงี้ย วันนั้นผมถึงจะอนุญาตให้ตัวเองกิน ไอ้พวกมันพวกนี้ อันที่สองที่ผมอยากให้ระวังก็คือผลไม้ที่มันสุกมากๆ คือถ้าถามผมว่าผมยังกินกล้วยอยู่ไหม ผมกินกล้วยดิบ ผมไม่กินกล้วยสุกอีกต่อไป คือปลอกเปลือกให้เรียบร้อย ลูกหนึ่งอาจจะแบ่งเป็น สามสี่ ท่อน ใส่ถุง นำไปเข้าช่องแช่แข็ง เอาออกมากินวันละชิ้น หลังมื้อ แบคทีเรียมันชอบมาก แต่ห้ามกินมาก เพราะว่าจะทำให้ท้องผูก และนี่คือหน้าที่สำคัญที่สุดที่คุณควรจะเซฟไว้ ก็คือห้าหมู่ของสายโลว์คาร์บ และผมพยายามแบ่งให้แต่ละหมู่มันเท่าๆกัน ในแบบที่ผมกินเลย หมู่ที่หนึ่งก็คือเป็นสัตว์ที่ไม่ใช่เนื้อสัตว์ ผมแนะนำมาตลอดให้กินสัตว์ทั้งตัว แล้วสัตว์อะไรล่ะที่คุณกินได้ทั้งตัว นอกจากปลาเล็กๆ แต่หลายคนลืมไปว่าไข่ต้มเนี่ยมันคือสัตว์ทั้งตัว มันคือไก่ทั้งตัว ตับไตไส้พุงสมองของไก่อยู่ในไข่ทั้งหมด และมันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติคัดสรรให้ลูก ไอ้โลหะหนัก ไอ้ของที่ไม่ดีเนี่ย แม่ไก่เก็บไว้กับตัว ไม่ถ่ายทอดไปให้ไข่ คนก็เหมือนกัน แม่มีโลหะหนักเยอะก็ไม่ถ่ายทอดไปให้ลูกที่จะคลอดออกมา เพราะฉะนั้นไข่มันเป็นสิ่งที่บริสุทธิ์ ขณะที่แม่ไก่เองยังมีสารพิษบ้าง โดยเฉพาะไข่เป็ด และแนะนำอย่างยิ่งก็คือเป็ดไล่ทุ่ง ในเมืองไทยที่กินหอยเชอรี่เนี่ย ไอ้นี่คือของดีของวิเศษ ผมอยู่แคนาดาผมยังไม่ได้กินเลย แต่เมืองไทยอ่ะมีโอกาสได้กินและกินในราคาที่ถูกมาก และผมรู้ว่าหลายคนต่อต้านนมวัว คุณก็กินผลิตภัณฑ์จากนม ผมกินโยเกิร์ตคีเฟอร์ แล้วก็เวย์โปรตีน ไอ้สามอย่างที่ผมบอกเนี่ยก็คือไข่โยเกิร์ตเครื่องใน คุณจะต้องกินรวมกันให้มากเท่ากับเนื้อสัตว์ และอย่างที่ผมบอกเวลาสิงโตมันล่าสัตว์ได้แล้ว มันกินเครื่องในก่อน เพราะฉะนั้นเครื่องในเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณต้องกินที่เป็นหมวดที่หนึ่ง และถ้าโลกนี้ให้มีอาหารได้หมวดเดียว ไอ้หมวดที่สำคัญที่สุดก็คือหมวดที่หนึ่งนี่แหละ มีชายคนหนึ่งในตะวันออกกลาง ภรรยาเขาเสียชีวิต แล้วเขาเสียใจมาก อยากจะฆ่าตัวตายโดยการกินไข่ต้ม ทุกมื้อทุกวัน ไม่กินอย่างอื่นเลยนะ กินแต่ไข่ต้ม ให้หัวใจวายตายไปเลย ผ่านมาปีแล้วปีเล่า ปีแล้วปีเล่า ปรากฏว่ากินไปเท่าไหร่ก็ไม่ตาย และสุขภาพเขาก็ดีขึ้น ตรงข้ามกับที่เขาตั้งใจ แต่ผมไม่ได้แนะนำให้คุณกินไข่ต้มอย่างเดียวนะครับ ผมเองเคยกินไข่ต้ม วันละยี่สิบลูก ต่อเนื่องกันสิบวัน ไม่กินอย่างอื่นเลย นอกจากน้ำเปล่าและไข่ต้ม คอเลสเตอรอลของผมที่สูงอยู่แล้ว แอล ดี แอล ปาเข้าไปสามร้อยสามสิบ ถ้าไปเล่าเรื่องนี้ให้หมอฟัง หมอเขาบอกว่าผมคงตายไปแล้ว อันที่สอง เนื้อสัตว์ มีคำว่าเนื้อนะครับ เพราะผมรู้ว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์อะชอบกินเนื้อมากกว่าเครื่องใน แต่ต้องย้ำว่าเนื้อสัตว์ที่ว่านี้คุณต้องเอาทั้งสัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์อากาศกินให้หลากหลาย สิ่งที่คนไทยมักจะขาดก็คือสัตว์น้ำ สัตว์น้ำเนี่ยมันมีความหลากหลายเยอะมาก กุ้งหอยปูปลา โดยเฉพาะปลาจากทะเลลึก คุณจะได้โอเมก้าสามชนิด อี พี เอ ดี เอช เอ ที่ช่วยชะลอวัย ช่วยให้สมองดี หมวดที่สามก็คือถั่ว แต่ว่าถั่วเนี่ยมันแบ่งเป็นสองตระกูล ก็คือเปลือกแข็งกับเปลือกอ่อน เปลือกแข็งภาษาอังกฤษเรียกว่านัท ซ้ายสุดก็คือวอลนัท ตามด้วยอัลมอนด์ แคชชูนัท ถัดมาก็คือฮัสเซลนัท และขวาสุดก็คือ Brazil nut Brazil nut เนี่ยจะว่าไปแล้วมันเหมือนกับเมล็ดขนุน คุณกินเมล็ดขนุนแทนถั่วได้ แต่ว่าอย่ากินมาก วันหนึ่งเมล็ดขนุนไม่ควรกินเกินสี่นะ แต่ว่าไม่ควรกินต่ำกว่าหนึ่ง กินน้อยไปไม่ดี กินมากไปก็ไม่ดีสำหรับเมล็ดขนุน และมันจะเป็นอย่างนี้สำหรับเมล็ดถั่วอื่นๆ เช่นถั่วดาวอินคาอย่างเงี้ย มันมีประโยชน์มากแต่คุณห้ามกินมาก เพราะมันจะเมา บางคนกินไปขับรถไป มึน เกิดอาการเมา เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมกินถั่วนัทพวกเนี้ย ผมจะเอาอย่างละนิดอย่างละหน่อยมาผสมกัน เตรียมเอาไว้เลยว่าแต่ละวันใส่ถุงหรือใส่กระบอกเล็กๆ เตรียมเอาไว้ และเวลาจะกินก็คือเทลงถ้วยโยเกิร์ต ไอ้แบบที่สองก็คือถั่วเปลือกอ่อน แต่ถั่วเปลือกอ่อนนะมันมีสองชนิดสำหรับฝรั่ง ไอ้ฝั่งซ้ายที่คุณกินได้ทั้งฝักเนี่ยเขาเรียกว่าพี ไอ้ฝั่งขวาจะไปกินฝักมันไม่ได้ กินได้แต่เมล็ดข้างใน และเมล็ดข้างในมันก็แข็งเป๊ก บางทีต้องเอามาแช่ จะต้องเอามาต้มให้เปื่อย บางตำรับกินโดยตรงก็ไม่ได้ อย่างเช่นถั่วเหลืองอย่างเงี้ยไม่นิยมกินโดยตรง ก็มาทำเป็นเต้าหู้ น้ำเต้าหู้อะไรก็แล้วแต่ แต่ประเด็นสำคัญที่สุดสำหรับบีนส์ทั้งหมด ผมแนะนำให้หมักในแบบนัตโตะถั่วเน่าของญี่ปุ่น วิตามินเคสูงมากๆ หรือแบบฟิลิปปินส์เทมเป้ ผมไม่ได้สนับสนุนให้คุณกินแบบต้มให้เปื่อย โดยไม่จำเป็น เพราะมันมีแลคตินสูง บางคนย่อยไม่ได้ ถึงย่อยได้แบบผมเนี่ย ผมก็ไม่กินมาก ไม่สามารถกินมากได้ และหลายตำรับเขาถึงไม่กินกากมัน เขาถึงโยนกากมันทิ้ง โดยการเอามาทำเต้าหู้ ทำน้ำถั่วเหลือง สิ่งที่คนโบราณทำเนี่ย โดยมากมักจะถูกต้อง ในส่วนของผักหลากสี ผมเน้นความหลากหลาย และความหลากหลายที่ง่ายที่สุดก็คือดูจากสี ถ้าคุณจะเน้นถูกอย่างเดียว ผักสีเขียวเนี่ยก็คือผักบุ้งคะน้ากวางตุ้ง ขออนุญาตคั่นโฆษณาแป๊บหนึ่ง และเป็นโฆษณาที่คุณกระโดดข้ามได้นะครับ มีอาหารสุขภาพราคาประหยัดที่ผมแนะนำให้ทุกคนกิน และผมเองก็กินทุกวัน อันดับหนึ่งก็คือไข่เป็ดต้ม ระยะหลังเขาไม่ต้มกันแล้ว เขาใช้วิธีนึ่ง เพราะว่านึ่งมันประหยัดไฟกว่า โดยเฉพาะคนที่อยากลดน้ำหนักได้เร็วๆ คุณกินไปเลยวันละหกฟองทุกวัน คอเลสเตอรอลที่เพิ่มขึ้นไม่มีผลต่อโรคหัวใจ ผมอธิบายเอาไว้หลายครั้งว่าสาธารณสุขเข้าใจผิดมากว่า สี่สิบ ปี ผมเคยทดลองกินไข่อย่างเดียว สามสิบ ฟองตลอด หนึ่ง สัปดาห์ คอเลสเตอรอลของผมสูงอยู่แล้ว ถ้ามันเป็นจริงตามที่หมอบอกผมตายไปแล้ว ร้านที่สอง ปลากระป๋อง แต่คุณต้องเลือกปลากระป๋องยี่ห้อดีนะครับ และทำไมมันถึงเป็นปลากระป๋อง ทำไมมันไม่ใช่ปลาสดปลาอื่น เพราะว่าปลากระป๋องนั้นทำมาจากปลาทะเลน้ำลึก แล้วก็ตัวไม่ใหญ่ ไม่มีโลหะหนัก เหมือนกับทูน่า ขณะเดียวกันไอการที่มันอยู่น้ำลึกเนี่ย มันมีโอเมก้าสาม อี พี เอ ที่ดีต่อร่างกายหัวใจ และ ดี เอช เอ ที่ดีต่อสมอง ปลาน้ำจืดอย่างปลาสวาย แม้ว่ามีโอเมก้าสามเยอะก็จริง มันไม่ได้อยู่ในน้ำเย็น มันไม่จำเป็นจะต้องผลิต อี พี เอ ดี เอช เอ แบบแมคคอเรลหรือซาดีน ถ้ามันไม่ผลิตโมเลกุลสองแบบนี้ เลือดมันก็จะเย็นแข็งตาย และมีหลายคนสงสัยว่ามันจะมีสารกันบูดไหม คำตอบก็คือไม่มีปลากระป๋องยี่ห้อไหนในโลกที่มีสารกันบูด เพราะว่าตอนที่เขาทำสุกครั้งสุดท้ายนั้นเขาปิดฝากระป๋องเรียบร้อยแล้ว เชื้อโรคที่อยู่ในกระป๋องมันตายหมด และถามกันมากก็คือมีโซเดียมเยอะไหม คุณจะต้อง balance ระหว่างโพแทสเซียมสองส่วนโซเดียมหนึ่งส่วน โซเดียมอ่ะมันน้อยกว่าขนมถุง คุณอย่ากลัวโซเดียมให้มากนัก สิ่งที่คุณต้องกลัวก็คือน้ำตาล ยกเว้นคุณเป็นโรคไตปลากระป๋องชั้นดีทำมาจากซอสมะเขือเทศแท้ ส่วนปลากระป๋องถูกนั้นทำมาจากซอสมะละกอใส่กลิ่นมะเขือเทศ หนึ่งในสิบของชายไทยที่อายุเกินหกสิบจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ประโยชน์ของมะเขือเทศและซอสมะเขือเทศที่โด่งดังกันมากก็คือมีสารไลโคปีนที่ต่อต้านมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมากในผู้ชาย ผักที่คนกินมากที่สุดก็คือสีเขียวตามด้วยสีขาวแต่ผักที่มีประโยชน์ที่สุดคือสีม่วง เช่นมะเขือยาว กะหล่ำปลีสีม่วงอย่างเงี้ย ต่อมาก็เป็นสีเหลือง สีส้ม สีแดง ผมถึงเน้นกินพวกพริกหยวก bell peppers หอมหัวใหญ่ แครอท เพราะผมรู้อยู่แล้วว่าคนไทยอ่ะกินคะน้าเยอะ ถั่วงอกเยอะ กะหล่ำปลีเยอะ และอันที่ห้าเป็นสิ่งที่ผมเน้นมากๆ ก็คือสิ่งที่มันไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์ มันเป็นอีก kingdom หนึ่งต่างหาก ก็คือเห็ดสาหร่าย และผมเติมเครื่องเทศให้ เพื่อให้มันมีปริมาณมากพอเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหนึ่งในห้า เห็ดเนี่ยผมอยากให้คุณกินเห็ดสารพัดชนิด แต่จะต้องระวังกลุ่มเห็ดที่อาจมียาฆ่าแมลง เพราะแมลงมันชอบ ก็คือเป๋าฮื้อ เห็ดนางรม แล้วก็เห็ดนางฟ้า เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ที่มาด้วยว่าได้มาจากฟาร์มไหน จะว่าไปแล้วเห็ดเนี่ยมันปลูกง่ายมากๆ อาจจะปลูกเองก็ได้ ถ้าปลูกเองผมแนะนำให้ปลูกแบบมีแสง เพราะการที่มันมีแสงนั้นคุณจะได้วิตามินดีสองด้วย แต่ถ้าคุณปลูกแบบไม่มีแสงมันก็ไม่มีวิตามินดีสอง ส่วนสาหร่ายนั้นแม้ว่าคุณอาจจะไม่มีสตางค์ซื้อสาหร่ายสไปโรริน่า ผมเองกินเป็นอาหารเสริมไม่ได้เป็นอาหารหลัก เพราะว่าราคามันแพงแล้วมันก็ขม แต่ผมก็กินสาหร่ายอย่างอื่น สาหร่ายถูกๆ สาหร่ายทะเลทั่วไป ส่วนเครื่องเทศของไทยก็มีเยอะแยะ หอมกระเทียมพริกไทย รากผักชี ผมรวมถึงใบโหระพา กะเพรา และกลุ่มสมุนไพรทั้งหมด มะรุมอ่อน ยี่หร่า ขมิ้นชัน และผมเป็นคนหนึ่งที่สนับสนุนให้กินเครื่องเทศเยอะๆ ตัวผมเองผมกินเครื่องเทศเยอะมากๆ เยอะจนบางทีบางครั้งตัวเหลืองเลย แบบแขกอินเดีย แขกอินเดียเนี่ยโตเขาคล้ำ แต่คุณสังเกตดีๆ ฝ่ามือเขาเหลือง เขากินเครื่องเทศเยอะ แล้วผมกินเครื่องเทศจากสารพัดชาตินะรวมถึงเครื่องเทศอิตาลี เครื่องเทศของยุโรป เครื่องเทศเม็กซิโก แล้วก็เครื่องเทศไทยจีนเป็นเบสิกประจำบ้านอยู่แล้ว ผมอยากให้คุณกินหลากหลายมากที่สุดเท่าที่คุณหาได้ คนที่กินหลากหลายจะมีลำไส้ที่ดี จะมีผิวที่สวย จะมีภูมิต้านทานโรค คุณจะสุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้ ไม่ได้เริ่มต้นที่หัวใจหรือปอด แต่ว่ามันก็ต้องประกอบกัน ทีนี้มาดูว่าส่วนตัวผมกินอะไร ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องทำตามเป๊ะนะครับ อันนี้คือให้เป็นแนวทางเอาไว้ เพราะแต่ละคนร่างกายโดยเฉพาะลำไส้ไม่เหมือนกัน แบคทีเรียที่มีอยู่ในลำไส้คุณกับผมไม่เหมือนกัน บางคนไม่มีแบคทีเรียที่จะย่อยแลคตินในพืชได้เลย บางคนที่กินฟาสต์ฟู้ดมานานต่อเนื่องตั้งแต่วัยรุ่น พวกนี้เป็นไปได้ที่จะถนัด carnivore diet คือทิ้งพืชทั้งหมด และผมก็มีเพื่อนหลายคนที่กินแต่ ซี ดี carnivore diet ผมไม่ได้ว่าเขานะครับ แบคทีเรียของเขากับของผมมันไม่เหมือนกัน และผมก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า diet ของผมนั้นมันเป็น omnivore กินทั้งพืชกินทั้งสัตว์ อยู่ตรงกลางระหว่างวีแกนกับ carnivore แต่คุณต้องเข้าใจว่าคนไทยส่วนมากเป็น plant based ก็คือกินพืช แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กินสัตว์แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ขณะที่ผมกินสัตว์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมกินสัตว์มากกว่าคนไทยโดยเฉลี่ย สอง เท่า อันที่สอง ผมกินพืช แล้วก็ย้ำว่าไม่ขัดสี ประมาณเท่ากับสัตว์นั่นแหละก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พวกผักหลากสีผลไม้ที่ไม่หวาน มีธัญพืชที่ไม่ขัดสีบ้าง รวมกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซ็นต์ อันที่สาม ฟังก่าย ซึ่งหมายถึงเห็ดสาหร่าย ยีสต์ อันนี้ผมรวมเครื่องเทศลงไปด้วย ก็หมายถึงกระเทียม พริก พริกไทยดำ พริกปาปริก้า แบบเม็กซิกัน ยี่หร่า ขมิ้นชัน เครื่องเทศอิตาเลียน รวมกันแล้วเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่สิ่งที่ผมอยากให้คุณสังเกต ก็คือผมกินฟังก่าย ก็คือผมกินเห็ดกินสาหร่ายมากกว่าคนไทย สิบ เท่า สิบ เท่านี้ก็คือคุณอย่าคิดมากนะ ก็คือเป็นตัวเลขประมาณ ผมให้ความสำคัญกับเห็ดและสาหร่ายมาก และเห็ดที่ว่านี้ผมกินเห็ดสารพัดชนิด โดยเฉพาะเห็ดหัวลิง เห็ดหอม เห็ดที่หาซื้อง่ายๆ ในต่างประเทศเขาจะมีเห็ดแห้งที่รวมเห็ดมาเลย ห้า ชนิด แต่เรื่องของเห็ดนั้นอยากจะให้คุณดูแหล่งสักนิดนึงว่ามีการใช้สารเคมีหรือเปล่า แต่ง่ายที่สุดก็คือปลูกเอง เห็ดเนี่ยเป็นสิ่งที่ปลูกง่ายมากๆ ง่ายยิ่งกว่าพืชทุกชนิด อันที่สองที่ผมบอกไปแล้วก็คือผมกินสัตว์ประมาณสองเท่าของคนไทย แต่ว่าผมเน้นเครื่องใน เรียกว่าผมกินเครื่องในมากกว่าคนไทยประมาณสิบเท่า แล้วก็ไข่ เฉลี่ยเนี่ยคนไทยกินไข่วันหนึ่ง ศูนย์จุดเจ็ด ฟอง ก็คือสามวันกินสองฟอง แต่ผมกินวันละสามฟอง ยกเว้นวันที่อด และโยเกิร์ต เวย์โปรตีน ชีส ครีมนม ผมคงกินเป็น ยี่สิบ เท่าของคนไทย เพราะว่าคนไทยไม่ค่อยกินกัน ชีสมีวิตามิน เค ทู สูงมาก และแทนที่ผมจะกินนมโดยตรง ผมก็ส่งเชื้อแบคทีเรียเข้าไปกินน้ำตาลแลคโตสก่อน เปลี่ยนให้มันเป็นกรดแลคติก แล้วผมก็กินกรดแลคติกที่มันเปรี้ยวๆอ่ะที่อยู่ในนั้นน่ะ ไม่กินน้ำตาลโดยตรง และถั่วอย่างที่ผมบอกถั่วสองกลุ่ม เปลือกแข็งเปลือกอ่อน ผมกินเป็นสี่เท่าของคนไทย ส่วนธัญพืชเนี่ยผมกินน้อยมากๆนะ และกินเฉพาะไอ้ที่มันไม่ขัดสี อย่างข้าวเนี่ยผมถือว่าเป็นธัญพืชขัดสี ไอ้นี่พวกนี้ผมไม่กิน ผมก็จะกินเมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง เมล็ดกัญชง และน่าเสียดายที่ธุรกิจกัญชงกัญชาในเมืองไทยนั้นมันเละเทะไปหมด เมล็ดกัญชงเป็นของดี แต่กลายเป็นว่ามันกลายเป็นผู้ร้ายเหมือนกับกัญชาไปแล้ว กัญชงให้โปรตีนสูงมากและปลูกง่ายด้วย แล้วก็มีโอเมก้าสาม แม้ว่าจะไม่ใช่ อี พี เอ ดี เอช เอ แต่บางส่วนร่างกายมันก็สามารถ convert ไปเป็น อี พี เอ ดี เอช เอ ได้ และโอเมก้าหกในเมล็ดกัญชงนั้นมันก็มีน้อยในสัดส่วนที่ดี ตัวที่ผมยังพอกินบ้างก็มีคีนัวลูกเดือย ถ้าผมจะกินข้าวจริงๆก็คือข้าวที่มันค้างคืนมาแล้ว และกินแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง นับกันเป็นช้อนเลย โดยเฉพาะข้าวดำ กินแต่ข้าวดำ ข้าวขาวข้าวกล้องผมก็ไม่กิน ประโยคสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ที่ผมย้ำแล้วย้ำอีกก็คืออย่ากินแป้ง น้ำตาล น้ำมันพืชขวดใส ที่มีโอเมก้าหกสูงมาก และมันเป็นสาเหตุของการอักเสบในระดับเซลล์ และสักวันหนึ่งสาธารณสุขจะเข้าใจว่าทำไมน้ำมันพืชขวดใสมันถึงอันตรายต่อร่างกาย บางประเทศเริ่มเข้าใจแล้ว น้ำมันชนิดไหนที่ไม่มีกลิ่นหืนเก็บได้ข้ามปี ด้วยกระบวนการกลั่นมันไม่มีในธรรมชาติ และมนุษย์ไม่ได้ออกแบบมาให้กินอาหารแบบนี้ คือถ้าน้ำมันพืชมันอยู่ในข้าวโพด แล้วคุณกินข้าวโพดเข้าไป ไอ้นี่ไม่ใช่ปัญหา มันอยู่ในรำข้าวแล้วหมูกินรำข้าวเข้าไป ไม่ใช่ปัญหา แต่ถ้าไปแยกมันออกมาด้วยกระบวนการทางเคมี ไอ้เนี่ยคือปัญหา ตัวที่ผมส่งเสริมที่สุดก็คือน้ำมันมะกอก สกัดเย็นที่เรียกว่า Extra Virgin Olive Oil ตัวนี้จะทำหน้าที่ตรงข้ามกับน้ำมันพืช ลดการอักเสบ ช่วยให้คุณมีคอเลสเตอรอลที่เรียกว่า เอช ดี แอล สูงขึ้นด้วย เอาละครับ นี่คือหน้าที่สรุป หนึ่ง ไข่เครื่องในโยเกิร์ตเวย์ สอง เนื้อสัตว์ สาม ถั่วเปลือกแข็งเปลือกอ่อน สี่ ผักหลากสีผลไม้ที่ไม่หวาน ห้า เห็ดสาหร่าย เครื่องเทศ อย่าลืมแชร์กันเยอะๆนะครับ เพราะว่าไอเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญ มันสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงๆ แล้วก็ง่าย ทำให้คนมีสุขภาพดี ห่างไกลจากเบาหวาน ห่างไกลจากน้ำตาลในเลือดสูง ลดความอ้วน หลายคนรู้แต่ไม่รู้สัดส่วน ไม่รู้หมวดหมู่อาหารว่าจะกินยังไง แชร์คลิปนี้หรือแชร์หน้านี้ก็ยังดี ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ ผมจะโพสต์สำรวจหรือตั้งคำถามให้เกิดการคิดอยู่เสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณต้องการสนับสนุนให้เด็กรู้จักคิด คุณต้องบอกให้เขา subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง และถ้ามันมีเสียงเตือนก็ลองดูคำถาม ฝึกให้คิด และต้องเรียนว่าปัจจุบันช่อง Loy Academy ถูกขัดขวาง มันจะไม่แจ้งเตือน เพราะกลุ่มผลประโยชน์ที่เขารายงานว่าช่องของผมนั้นบิดเบือนความจริง โดยเฉพาะเรื่องน้ำมันพืชขวดใสที่ผมต่อต้าน ขณะที่แพทย์กระแสหลักยังสนับสนุนให้คุณกินน้ำมันพืชขวดใส และถ้าเกิดคุณดูในร้านอาหารตามสั่ง คุณดูที่เพดานของเขา ร้านไหนที่ใช้น้ำมันพืชขวดใส คราบน้ำมันเนี่ยมันจะติด มันจะเกาะแบบเหนียวแน่นเลย เอาน้ำร้อน เอาผงซักฟอกไปขัด มันก็ไม่ออก ขณะที่สมัยก่อนหรือร้านไหนที่เขาใช้น้ำมันหมู เขาจะเช็ดออกได้อย่างง่ายดาย และท่อดูดอากาศของร้านอาหารตามสั่งก็คือสภาพหลอดเลือดของคุณ คนที่เข้าใจอย่างถ่องแท้จะประยุกต์เป็น คุณจำคำพูดของผมไว้ให้ดี คนที่ประยุกต์เป็นคือคนที่เข้าใจทฤษฎีอย่างถ่องแท้
เหมือนในคลิปเลย ใช่ ครับผม แต่เอาจริง ๆ คือดูแบบใสกิ้งเลยนะครับอาจารย์
ทำ ไอ เอฟ ผมกินวันละหนึ่งมื้อ
อ่า
เราพบในหนูว่าหนูที่กินวันละมื้อเนี่ยหรือกินแบบอดอดอยากอยากๆนะอายุมันยืน
<laughs> ครับ อ๋ออายุยืนกว่า
แล้วไม่เป็นโรค
อ๋อ
นะไอ้หนูที่กินอาหารไม่จำกัดอ่ะ
อืม
อายุสั้น ไอ้หนูที่อดอดอยากอยากอ่ะปรากฏว่ามันแก่ช้า
ลักษณะของ อี วี โอ โอ ที่ดี อันที่หนึ่ง เขาจะบอกแหล่งผลิตว่าเขาผลิตมาจากที่ไหน บอกต้นตอแม้กระทั่งไร่ที่ปลูก ไม่ใช่ประเทศที่ปลูกนะ มีเดือนปีที่ผลิตชัดเจน และไอเดือนปีที่ผลิตเนี่ย มันผลิตกันได้ไม่กี่เดือนหรอก พฤศจิกาธันวามกรา วิธีพิสูจน์เบื้องต้นก็คือคุณเอาไปแช่เย็นที่อุณหภูมิ สี่ องศา ก็คือในตู้ธรรมดานี่แหละ คุณจะเห็นเป็นไขประมาณหนึ่งในสี่ ถ้ามันเป็นไขน้อยก็แสดงว่ามันผสมคาโนล่าเยอะ แม้กระทั่งว่ามันเป็นไขหนึ่งในสี่ คุณก็ยังไว้ใจไม่ได้ว่ามันเป็น อี วี โอ โอ มันอาจจะเป็น โอ โอ ก็ได้ ก็คือเป็น Olive Oil ที่ใช้สารเคมีสกัด ถ้าเป็น Extra Virgin เนี่ย มันจะมีรส Pepper ที่ปลายเวลาคุณดื่ม และ Extra Virgin หรือว่าสกัดเย็นที่ว่านี้มันใช้เวลานาน แล้วก็ได้น้ำมันน้อย มันทำให้มันมีราคาสูง และมันเป็นของดีของที่ผมอยากจะให้ดื่ม นอกจากนี้ไอ้ของที่ดีมากเนี่ยเขาจะบดแบบโบราณก็คือใช้หินโม่ เขาจะไม่ใช้มอเตอร์ไปปั่น ไปตีแบบทำน้ำผลไม้หรือน้ำผัก ไอ้โมเลกุลของจะว่าไปแล้ว ไอ้การกินผักที่มาจากการหั่นด้วยมีดกับการฉีกด้วยมือคุณค่ามันยังไม่เท่ากันเลยนะ แต่ว่าอันนั้นคือเป็นเรื่องเล็กน้อย อีกข้อนึงก็คือไอ้เจ้าที่มันซีเรียสกับการทำ extra virgin olive oil จริงๆเนี่ยเขาจะปลูกมะกอกเอง มันเหมือนกับคนทำไวน์ ไอ้คนทำไวน์ที่มันรักษาชื่อเสียงเนี่ย มันจะปลูกองุ่นเอง และจะให้ดีมันจะต้องเป็นพันธุ์ใหญ่หน่อย ใช้คนเก็บเพื่อที่จะคัดลูกช้ำออก แต่ถ้าใช้เครื่องจักรเก็บแบบในประเทศพัฒนาแล้วเนี่ย เขาจะไม่คัดลูกช้ำ เขาจะใช้มะกอกพันธุ์เล็กๆ แล้วก็ลูกช้ำมันก็จะอยู่ในนั้น สุดท้ายน้ำมันมะกอกที่ดี ยิ่งใหม่ยิ่งสด อย่ากินน้ำมันมะกอกเก่าเก็บเกินสองปี และที่สำคัญคุณต้องรู้วิธีเก็บด้วย ไอ้การที่ไปตั้งอยู่ในเชลฟ์ในห้างสรรพสินค้าเนี่ย มันโดนแสง อายุมันก็จะเสื่อมลงอย่างรวดเร็ว มันจะต้องเก็บในที่มืด และถ้าเกิดคุณสนใจ Extra Virgin Olive Oil ที่เป็นออร์แกนิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เจือปน ใช้หินโม่ ใช้มะกอกลูกใหญ่ และใช้คนเก็บจริงๆ ไม่มีลูกช้ำ สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ at Loy's Choice ตามสไลด์ที่เห็น และผมต้องเรียนว่าไม่รับประกันว่ามีของ มันเหมือนกับน้ำผึ้งป่า คุณคิดว่าคุณจะซื้อน้ำผึ้งป่าได้เดือนไหน คุณต้องรู้สิว่าคนเขาตีผึ้งเนี่ยเขาตีกันเดือนเมษา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากได้น้ำผึ้งป่าจริงๆ คุณต้องจอง ไม่ใช่ทะลึ่งมาสั่งเดือนสิงหา มันหมดไปเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณสั่ง ยี่สิบ ขวด เขาอาจจะปันให้คุณได้ สอง ขวด เพราะคนอื่นเขาก็สั่งเหมือนกัน เหมือนกับน้ำผึ้งป่าเลย แต่ถ้าเกิดคุณสั่งธันวามกราเออ อย่างเงี้ยคุณสามารถสั่งได้เยอะ เพราะน้ำมันจะเดินทางถึงประเทศไทยประมาณเดือนธันวา ปีหนึ่งเนี่ยมันมีครั้งเดียว เอาละครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ โกโก้นิปส์โกโก้แมสมีส่วนช่วยเพิ่มไขมัน เอช ดี แอล ลดโอกาสเกิดอัมพาตโรคหัวใจ โรคมะเร็ง ถ้าคุณสนใจโกโก้นิปส์โกโก้แมสแบบออร์แกนิกแล้วก็มีรสชาติหอมอร่อยตามธรรมชาติ ส่วนโกโก้แมสช็อกโกแลตมีส่วนผสมของน้ำตาลจากหัวผักกาด อันนี้กินง่ายแล้วก็เป็นที่นิยมมาก ปัจจุบันเป็นที่ทราบกันอย่างกว้างขวางว่า Extra Virgin Olive Oil นั้นมันเป็น superfood มันช่วยชะลอวัย ป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันการอักเสบในระดับเซลล์ หมายความว่ามันสามารถลดโอกาสเกิดเซลล์มะเร็งได้ ช่วยอาการของคนที่เป็นเบาหวานประเภทสอง ช่วยให้อิ่มทน ก็หมายความว่ามันสามารถช่วยลดความอ้วนได้ด้วย ช่วยให้ถ่ายท้อง และอุดมไปด้วย antioxidants วิตามิน อี วิตามิน เค เป็นน้ำมันแบบไม่อิ่มตัว ชนิดโมเลกุลเดี่ยวมากถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณได้ของแท้นะครับ แม้ว่าเดือนหนึ่งผมจะกิน ยี่สิบห้า มื้อ ทุกมื้อที่ผมกิน ผมจะดื่ม Extra Virgin Olive Oil หรือน้ำมันมะกอกสกัดเย็นเสมอ แต่ว่าคุณต้องทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ มันเหมือนกับรังนกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมีรังนกแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเท่านั้นเอง แล้วมันมีน้ำตาลมากกว่ารังนกเนี่ย สิบห้า เท่า อี วี โอ โอ ที่พบในไทยมักจะชอบลดราคาซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง และส่วนมากไม่มี อี วี โอ โอ เลย มีแต่ Olive Oil ที่ไม่ผ่านการสกัดเย็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ และผสมคาโนล่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันเหมือนกับน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขวดละ สี่ร้อย บาท แต่วันนี้ลดพิเศษเหลือขวดละ สองร้อย บาท มันไม่มีในโลกแล้วครับ ใครเขาจะเอาน้ำผึ้งแท้มาขายขวดละ สองร้อย คุณต้องคิดสิ ไอ อี วี โอ โอ ของแท้เนี่ยนะ ขวดหนึ่งไม่ต่ำกว่า พันสองร้อย ต่อให้ลดราคายังไงก็ตาม จุดอ่อนของคนไทยที่มันมีสิ่งปลอมปนเหล่านี้เข้ามาก็คือคนไทยส่วนมากไม่เคยชิมของแท้ ถ้าเกิดคุณหาซื้อไม่ได้ก็ลองติดต่อไลน์ตามที่เห็น ของแท้ถ้าเกิดคุณเอาไปแช่ตู้เย็นมันจะเป็นไข